สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ วันนี้แอดขอนำเสนอพระคาถาสุดศักดิ์สิทธิ์ เข้มขลัง ที่เหมาะสำหรับใครก็ตามที่กำลังติดขัดเรื่องการเงินค่ะ ไม่มีดวงเรื่องเสี่ยงโชค หรือคนที่ต้องออกเดินทางบ่อยๆ เรามีพระคาถาของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ท่านเป็นพระเถราจารย์ผู้เต็มไปด้วยอิทธิฤทธิ์บุญญฤทธิ์ คาถาเหล่านี้หากท่องตามแล้ว รับรองว่าชีวิตดีแน่นอน ไปไหนมาไหนก็จะแคล้วคลาดปลอดภัย ก่อนจะใช้พระคาถาของท่านครั้งแรกนะคะ แนะนำว่าควรตั้งใจยกขันธ์ห้า ขออนุญาตท่านเสียก่อนจึงจะดีค่ะ ส่วนพระคาถาจะสวดอย่างไรนั้นเราไปชมกันเลยนะคะ บทที่หนึ่งคือพระคาถาอาราธนาคุณพระ พระพุทธัง อาราธนานัง พระธัมมัง อาราธนานัง พระสังฆัง อาราธนานัง พุทธังชัยสิทธิ์ ธนังมหาลาภัง ธัมมังชัยสิทธิ์ ธนังมหาลาภัง สังฆังชัยสิทธิ์ ธนังมหาลาภัง ขอให้ข้าพเจ้ามีศรีสิริมงคล มีลาภมีผลอันยิ่งใหญ่ ขอให้แคล้วคลาดจากสรรพศัตรูหมู่ร้ายทั้งปวง 2 คือพระคาถาสารพัดห้าม บุญญฤทธิ์ปกปิดรักษา สุโกปัญจะ ถอยนะถอยนะ บุญญฤทธิ์ปกปิดรักษา สุโกปัญจะ ณระงับดับภัย บุญญฤทธิ์ปกปิดรักษา สุโกปัญจะ กันหะเนหะ อมนุษย์อย่านะ 3. พระคาถากันภัย ณพุทธัง พระอรหังกันตัว พระเจ้าทูลหัวคุ้มตัวข้าพเจ้า พระพุทโธเป็นกำแพงวัง พระธัมมังเป็นกำแพงแก้ว พระสังฆังคลาดแคล้ว อายุวันโนสุขังพลัง การจะสวดแล้วเห็นผลทันตานั้น ต้องมีความเชื่อและศรัทธาจึงจะเกิดความขลัง ภาวนาให้เป็นอารมณ์ ใครที่ชีวิตติดขัดก็ลองนำไปสวดภาวนากันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ